เอามาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้น TESLA กัน อ่ะ มา เรามาดูโครงสร้างรายได้ของ TESLA กันก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะ TESLA เขาไม่ต้องบอกแล้วนะครับว่าขายอะไรบ้างนะครับหลักๆเนี่ยเขาขายรถยนต์ไฟฟ้า
อืม
อันนี้คือรายได้ไตรมาสสี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
รายได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด billion นะครับ เติบโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ รายได้เนี่ยไม่ได้เติบโตมากแล้วนะครับ ต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ สัดส่วนที่สูงมากเลยนะครับของ TESLA ก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็นการขายรถยนต์
อ่าใช่
นะครับ ซึ่งมีมูลค่าถึง สิบแปดจุดเจ็ด billion นะครับ หรือว่าเติบโตจาก วาย โอ วาย เนี่ยนะครับ เติบโตจากปีที่แล้วเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นรายได้เบ็ดเตล็ดแล้วนะครับ เช่นพวก regulatory credit หรือก็คือพวก leasing หรือปล่อยเช่าอะไรพวกนี้
อืมอืม
เราไม่ต้องสนใจนะครับ แนบให้นิดนึงนะฮะก็คือเรื่องของ service service ในที่นี้คืออะไร รถยนต์มันจะมีเรื่องของการขาย service อยู่แล้ว
อ่าใช่
นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ TESLA ทำได้ดีในเรื่องของ service เนี่ยคือ TESLA เนี่ยมันเป็นรถที่แบบเน้นซอฟต์แวร์นะดังนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อฟังก์ชันต่างๆเออ
เขาเรียกว่า plug-in เสริมดีกว่า
คล้ายๆเหมือนซื้อแอปเลย
อืมอืม
นะครับ เช่นเราซื้อ TESLA มาแล้วเราอยากให้มันขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่ม สองแสน นะ
อ่า
เออซึ่งตรงนั้นอ่ะเป็นรายได้ในส่วนของ service นะครับ ก็ สองจุดแปด billion นะฮะ
ซึ่งอ่าของแต่ละอย่างของ TESLA เนี่ยที่จะเป็นแอปเสริมอะจะล้ำๆทั้งนั้นเลยมันแบบล่อตาล่อใจทั้งนั้นอ่ะคนแบบอ่าต้องมีว่ะ
อ่าใช่ เช่นเปิดแอร์ให้น้องหมา
อ่าใช่
นะครับ ก็มี
สตาร์ทเครื่องจากข้างนอกอะไรเงี้ยมือถือ
อ่า สตาร์ทเครื่องจากข้างใน
อะไรเงี้ย แล้วจะเป็นรถทั่วไปมันก็ทำได้หรือเปล่าวะ
น่า น่าช็อกนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยนะฮะ ก็คือ Energy Generation and Storage นะครับ มันคือในสัดส่วนของพลังงาน TESLA เนี่ยเขามีรายได้ที่เติบโตสูงมากนะครับ ซึ่งมันเติบโตมากถึง หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสูงจริงๆนะครับ เป็นในสัดส่วนของพวกพลังงานสะอาดนะครับ พวกโซลาร์เซลล์ พวกการขายพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ถึง สามจุดหนึ่ง นะครับ มากกว่า service อีก ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่อีลอน มัสก์ไม่ค่อยได้ออกมาโม้สักเท่าไหร่ แต่ว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันมีการเติบโตที่ชัดเจน
ไอตัวนี้บ้างที่โซลาร์เซลล์ที่บอกว่าปีนี้จะมีการเพิ่มการลงทุน
ใช่ที่เราอ่านข่าวไว้ล่าสุดนะครับว่าเขาขยายโรงงานเนาะเพื่อผลิตเมกาแพ็คนะครับก็มาเสริมรายได้ตรงนี้แหละ
อืม
จุดที่ต้องระวังเลยนะครับสำหรับเรื่อง TESLA ทุกคนที่ลงทุนอยู่เนี่ยคือหลังจากนี้คุณจะได้ยินข่าวเรื่องของยอดขายรถยนต์ที่ลดลง
อ่ะ
นะครับผมบอกเลย และเราต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นเรื่องปกติของ TESLA ถ้าเราจะลงทุนมาดูภาพถัดไปอ่ะนี่คือยอดขายนะครับอาจจะมองไม่ชัดให้ลองดูการเติบโตนะว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยขายได้ หนึ่งจุดสาม ล้านคัน แต่พอปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยขายได้ หนึ่งจุดแปด ล้านคันนะฮะฟังดีๆแล้วพอปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นะครับขายได้แค่ หนึ่ง จุดเจ็ด นะครับนั่นหมายความว่าปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้แบบมีข่าวอะไรมากมายนะอีลอน
อ่า
มัสก์ยังไม่ได้ทำตัวอะไรที่มันโหดร้าย
อ่าใช่
นะครับยอดขายเขาก็ตกอยู่แล้ว
อืมอืม
ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยทำได้เต็มที่เนี่ยผมก็มองว่าเขาก็อาจจะทำได้คือ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ล้านคันเท่าๆเดิมนะครับ
หรือไม่แน่ก็อาจจะน้อยกว่าเดิมจากจากจากดูการทำตัวของเขานะ
ถูกต้อง ใช่ผมไม่เชื่อจริงๆนะครับว่าว่ามันจะขายได้มากกว่าเดิมเนาะเหตุผลประกอบเนี่ยหลายอย่างมากนะครับหนึ่งเรื่องของคู่แข่งต้องยอมรับว่าคู่แข่งเยอะมากอย่างเราเนี่ยคนไทยกันเองเราก็เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันมีตัวเลือกเยอะ
ใช่
ยอมรับตรงๆอ่ะ บี วาย ดี อย่างเงี้ย
คือรถไฟฟ้าอะมันแรกๆอ่ะก็ยังไงคนแม่งต้องคิดคิดถึง TESLA อยู่แล้วเทสลาแม่ง
ถูก
number one มันเป็นเจ้าแรกอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือมันพัฒนาดูแบบกักกักเทสลาเหมือน iPhone เลยพัฒนาที่กักแต่คือแบบช่วงนี้คือแบรนด์อื่นเนี่ยแม่งทำการตลาดดีมากแบรนด์อื่นเข้ามากันแบบเยอะมากมันมีตัวเลือกให้เรา
อืม
ใน rate ราคาที่พอๆกันดีกว่า
แล้วมันเป็นประเด็นเรื่องของราคาด้วยแหละว่าอ่ะต่อให้ฟังก์ชันมันแทบจะเท่ากันแต่ว่าของจีนน่าจะถูกกว่าเยอะมากแล้วไหนจะในยุโรปอีกนะครับที่โอเคตอนนี้แบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะ
อืมอืม ใช่
Benz ไม่ว่าจะบี
วอนโว
เอ็ม ดับเบิลยู อะไรพวกนี้เขาก็เริ่มมีแล้วมันก็เลยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับทำให้ยอดขายเขาเริ่มตกลงนะดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่แปลกที่อีลอน มัสก์นะครับเขากำลังพยายามออกโมเดลใหม่ที่ทำให้ราคามันถูกลงเพื่อมาแข่งกับตลาดที่แบบ
อืม ขนาดกลางดีกว่า
ขา รถเออรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกอ่ะอันนั้นก็คือเรื่องหนึ่งเนาะซึ่งถ้าสมมติเขามาตีตลาดตรงนั้นจริงๆอ่ะถึงค่อยมาดูว่ายอดขายจะพอเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าแต่ถ้ายังเป็นแบบโมเดลสามโมเดล
อ่ะใช่
Y อะไรอยู่แบบนี้เนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
นะครับทุกคนเนี่ยคือชี้แจงไว้ให้ทุกคนแบบอ่าลงทุนใน TESLA เนี่ยทำใจเรื่องนี้ไว้เลยว่ายอดขายรถยนต์อ่ะมันไม่ได้โตมากแล้วนะต้องเข้าใจ
อืมไปดูไปดูธุรกิจอื่นดีกว่า
ใช่ซึ่งคุณนิวพูดได้เหมาะเหม็งมากนะครับธุรกิจที่ควรดูนะครับผมบอกไปแล้วนั่นก็คือเรื่องของ energy เรื่องของพลังงานทุกคนดูการเติบโตนะครับว่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สามพันเก้าร้อย หรือว่าประมาณสัก สี่พัน billion
อืม
สองพันยี่สิบสาม เนี่ย หกพัน billion เติบโตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันไปถึง สิบ billion แล้ว
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยมันเติบโตต่อปีต่อปีเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสัก สองถึงสาม ปีติดแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เราควรจะมองแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าเอ้ยมันอาจจะมาทดแทนเรื่องของรถยนต์ได้บ้างนะครับนี่คือการเติบโตเรื่องแรกการเติบโตเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องของหุ่นยนต์นะฮะ
อืม โลโบอ๋อไอไม่ใช่ไอ
หุ่นยนต์อะไรฮะ
ออปติมัสป่ะ
ถูกต้องนะครับจริงๆผมจะเอาหุ่นยนต์ Optimus ในหนัง Transformer มาแปะแล้วเดี๋ยวจะดูไม่จริงจัง <laughs> ซึ่งอ่าถ้าเขาขายหุ่นยนต์ Optimus ได้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกรายได้และ Robotaxi เนาะที่โม้มาหลายปีแล้วนะครับเราก็ยังคงต้องรอต่อไปก็อาจจะทำให้ถ้าสมมติมันขายได้เออมันเอามันเอาซอฟต์แวร์มาใช้ได้จริงๆนะครับยังไงเนี่ยก็มีส่วนกับรายได้เยอะมากและอย่างสุดท้ายนะครับผมมองว่าการที่เขาอยู่กับรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ในรอบสี่ปีนี้ยังไงก็มีโอกาสที่จะเป็นประโยชน์หรือว่ามีผลบวกต่อราคาหุ้น TESLA ได้ดังนั้นเนี่ยโดยสรุปเนาะเรื่อง TESLA เนี่ยที่เราต้องเข้าใจหนึ่งยอดขายรถยนต์จะไม่ได้เติบโตแล้ว
อืม
สอง การเติบโตที่ดีที่สุดและจับต้องได้คือด้านพลังงานนะครับเติบโตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส สาม รอลุ้นการขายหุ่นยนต์ Optimus นะครับ สี่ รอเรื่องของรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือว่า Robo Taxi นะครับ และสุดท้ายนะครับ ประโยชน์ที่เขาได้อยู่กับคุณโดนัลด์ทรัมป์
อ่า
รู้ไว้ ห้า เรื่องนะครับ แล้วที่เหลือไปตัดสินใจกันต่อว่าเราจะเอายังไงกับหุ้นตัวนี้